ครับผมสวัสดีครับผม นี่ครับผมเลิกมาจากงานตอน5 โมงแลงครับผม6 โมงครับผม มาเฮ็ดอาชีพเสริมอยู่บ้านครับ ดึงกิ่งพุทราครับผม ครับผมนี่แหละก็สิอยู่ประมาณนี้ อย่าให้ถึกลมถึกหยังเนาะครับเนาะ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ง่ายๆครับผม ดึงกิ่งแต่งกิ่ง ผลออกมาครับผม ครับเดี๋ยว มันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ หลังจากเลิกงานมาครับผมหา6 โมง แลง